สวัสดีครับทุกคน ก็ ที่ผ่านมานะครับไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยเพราะว่า ไปเข้าโรงพยาบาลมานะครับ <laughs> ก็ที่ผมป่วยนะครับเป็น เหมือนกับว่าเป็นแผลกดทับนะครับทำให้แบบ ตรงบริเวณที่กดทับอ่ะมันเป็นแผลแล้วก็เป็นหนองแล้วก็เป็นสะสมมาหลายปีแล้วนะครับ วันก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลก็คือไปหาหมอที่คลินิกเนาะ เขาก็แนะนำเลยว่าให้ผ่านะครับเป็นผ่าตัดเล็กก็เลยตัดสินใจโอเคผ่าเลย เป็นการ เข้าผ่าตัดครั้งแรกนะครับทุกคน จะถามว่าตกใจไหม ก็ตื่นเต้นนิดหน่อย <laughs> คือเหมือนกับว่าเขาก็จะเอาเราขึ้นเตียงแล้วก็ นอนไป พอถึงเตียงผ่าตัดก็จะมีไฟส่องข้างบนข้างๆเหมือนในหนังเลยนะ แล้วสักพักก็ให้เราดมออกซิเจนสักพักก็ดม เหมือนอะไร ยาสลบนะครับผมอันนี้ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่โดนยาสลบนะครับตอนแรกมันจะชาๆที่มือก่อน แล้ว หลับไปตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยพยายามเพ่งอยู่นะว่าเฮ้ยเราหลับตอนไหน แต่ไม่รู้ว่าหลับตอนไหนนะครับคือไม่รู้จริงๆว่าหลับตอนไหนจริงๆก็ นั่นแหละหลับไปสักพักแล้วก็ จะบอกว่าไง ฝันแล้วก็ตื่นมานะครับผมตื่นมาก็เจ็บเลยเจ็บคอเจ็บ ลำตัว แต่ว่าไม่เจ็บแผลที่ผ่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาจะเอา ท่อหายใจเนาะเข้าไปในคอเรา ตื่นมาก็เลยเจ็บนะครับแล้วก็ ปวดตัวปวดหลังโอ้โหคือร่างกายอ่อนแอมากตอนนั้น ก็เลย นอน โรงพยาบาลหนึ่งคืนนะครับผมห้องพิเศษคือจะบอกว่าโรงพยาบาลเถินนี้ ดีมากเลยนะครับผมจัดการอะไรได้รวดเร็วเลยนะครับแล้วก็ จะเรียกว่าไงอาจจะไม่ได้แบบดีเวอร์เหมือนโรงพยาบาลเอกชนนะครับแต่ว่าพอเข้าไปในโรงพยาบาลแล้วเนี่ยก็คือไว้ใจได้นะครับว่า เขาจะดูแลเราเนาะ ก็นั่นแหละ เจอคนรู้จักด้วย <laughs> เจอคนดูคลิปเราด้วยนะครับพี่พยาบาลนะ ก็หลังจากผ่าตัดนะครับ หมอก็ให้ล้างแผลอีก7 วันที่อนามัย ใกล้บ้านเรานี่แหละ วันนี้ก็ไปล้างเป็นวันที่2ละรวม3ครั้งละก็เหลืออีก4ครั้งนะครับพอล้างแผลเสร็จก็เดี๋ยวจะไป ให้หมอเช็คอีกว่าแผลเป็นยังไงนะครับถ้ามันดีก็ จะเย็บปิดเลยก็ประมาณนั้น แต่ตอนนี้คือทำงานหนักไม่ได้นะครับผมเอาง่ายๆคือห้ามมีเหงื่อเพราะว่ามันจะ สิ่งสกปรกมันจะเข้าไปสะสม ในจุดเดิมนะครับทำให้มันอักเสบได้เนาะก็นั่นแหละ ช่วง7 ถึง 14 วันนี้ก็อาจจะแบบไม่ได้ทำงานสวนเลยนะครับอาจจะทำงานนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เน้นพักผ่อนซะมากกว่าเนาะ แต่โดยรวมคือไม่ได้ปวดไม่ได้เจ็บอะไรนะครับรักษาตามอาการให้มันหายนะครับพอหายแล้วก็จะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะ
กลับมาเจ็บเหมือนเดิม
<laughs> นี่อายุ30เองนะเนี่ยยังต้องผ่าตัดแล้วนะมะ <laughs> เรื่องสุขภาพนี้สำคัญมากๆเลย วันนี้มีกาแฟอะไรมาเสิร์ฟ
เมื่อกี้ว่าสั่งเอสเย็น
ใช่แล้ว เฮ้ยฝาใหม่เหรอ
ใช่ มี
ฝาแบบนี้ชอบมากเลย
กาแฟส้มด้วย
อ๋อ กาแฟส้ม ฝาแบบนี้ชอบมากเลยคือมันไม่ต้องใช้หลอดอ่ะ สดชื่น แต่กินกาแฟสักหน่อยแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปนอนนะ ให้มันพัก <laughs> คาเฟอีนไม่สามารถสู้ ยาอะไรนะที่หมอให้มา
ยาแก้อักเสบฆ่าเชื้อ
<laughs> ยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อคาเฟอีนไม่สามารถสู้ได้นะครับเพราะง่วงอยู่ดี โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับผม ก็โพสต์ลงไปในเพจนะว่า เข้าโรงพยาบาลนะครับ ก็มีคน เป็นห่วงเราเยอะมากเลยก็ขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวสักพักหายดีก็จะลุยงานเต็มที่เนาะมีหลายอย่างที่เราต้องทำเลยนะครับตอนนี้ก็ เสร็จไปสัก 50-60% แล้วนะจากที่คิดไว้ ถ้าผมมีแรงเต็มที่เนี่ยก็จะได้ลุยเต็มที่นะครับแล้วก็ห้องนี้ก็ต้องทำเพิ่มอีกนะครับหลาย ก็จะมีหลายๆอย่างเลยก็ฝากให้เพื่อนๆติดตาม กันด้วยนะครับว่าจะมีอะไรอัปเดตบ้างนะครับแต่ช่วงนี้ก็อาจจะ สัพเพเหระไปนะครับยังไม่ได้ลุยงานอะไรเท่าไหร่
พอดีเมื่อเช้าค่ะมีของมาส่งเป็นซิงค์ล้างจานที่ตีเขาสั่งมาก็เดี๋ยวเราจะประกอบแล้วก็เอามาติดตั้งประมาณนี้นะคะเดี๋ยวต้องต่อน้ำต่อท่อเข้ามา ถ้ามีซิงค์แล้วเราจะมีเมนูปั่นกันแล้วนะทุกคนสมูททีมาพร้อมนะคะ อะไรนะสมูททีค่ะ <laughs> เมนูนี้พร้อมขายแล้ว ฮะคนป่วย ตื่นมาก็ทำงานเลย ทำอะไรอ่ะ
ทำให้หญ้าตาย
อ๋อ โดยการเอา ลังกระดาษมาวางใช่ปะ
เดี๋ยวมันก็ย่อย เดี๋ยวเอาขี้วัวทับแล้วก็
อ๋อ
ทำแปลงปลูกผักเพิ่ม เหลือแปลงสุดท้ายแล้วอันนี้
จะทำตอนนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ทำไม่เฉย
อ๋อ
เขาห้ามมีเหงื่อก็ทำนิดหน่อย
ใช่ แต่ตอนนี้ได้ข่าวว่าแค่เดินออกมาเหงื่อก็ท่วมตัวแล้วเนี่ย
อากาศมันร้อน
อืม
กลับแล้ว มาแวะดูเด็กๆหน่อย นิ้งกำลังโตนะ ย้ายลงกระถาง6 นิ้วนะครับ ก็วันตอนนี้รอโตเลย ฝั่งโน้นก็มีกัญชา นี่ก็เป็นเคลนะครับ เราติดระบบน้ำเป็นฝอย เดี๋ยวต้องเอา เดี๋ยวสั่งพลาสติกมาคลุมโรงเรือนนะครับ เพราะว่า ฝนตกบ่อยเกินไปตกแรงด้วยทำให้ต้นกล้าเราเสียหายหนักมากนะครับ บางต้นก็ช้ำตายไปเลย ส่วน2แปลงนี้ก็หมักได้ที่แล้วครับผม เอาผ้า พลาสติกคลุมวัชพืชออกละนี่พลาสติกเกษตรออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ลงเคลนะครับผม เต็มแปลงเลย ก็ไม่ได้ลงแบบติดกันมากนะครับ อาจจะ แปลงหนึ่ง10ต้นเนาะ เว้นห่างๆกันเลย แล้วเราก็จะปลูกผักสลัดแซมนะครับ เพราะว่าเราจะขายสลัดด้วยนะครับที่นี่ เป็นเมนูสลัด หลายๆแบบ วันนี้ขายได้กี่แก้ว
วันนี้ได้หนึ่งแก้ว
1แก้ว
แต่ว่าจ่ายของเดิมด้วย คุณป้าเคยซื้อไว้แล้วตอนนั้นยังไม่จ่าย
อ๋อ <laughs> มีเซนด้วยเหรอ
เออวันนี้ก็เลยได้ไปสองแก้ว
อ๋อ ไม่ได้อุดหนุนมาเลย โกโก้ไปแก้วหนึ่ง แก้วละ100
ป้าดคือดีแท้
<laughs> อาจจะได้ยอดขายวันละ100ขึ้นไง
โอเค
เอ้ยมันร้องเมียวเมียวอยู่นั่นน่ะ ฮะ อยากเที่ยวแต่กลัวป่ะ
<laughs> สนุกสนานใหญ่เลย ออกมาเดินเล่นในฟาร์ม กวย เฉาก๊วยนี่ลูกพ่อนะคะ พ่อไปทางโน้นก็มองใหญ่เลย เมียวเมียว วันนี้ก็แทบจะไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ทำงานเยอะไม่ได้ทำกิจกรรมเยอะ ส่วนมากก็จะนั่งอยู่หน้าคอม แล้วก็มี ทำความสะอาดนิดหน่อย ใช่ไหมพ่อบ้านก็มีนอนพักแล้วก็เพิ่งจะลงมา
อืม ก็ทำสวนเล็กๆน้อยๆตอนเช้ากับเย็นแค่นั้นแหละตอนนี้
ทำได้แค่นี้
รอให้หายดีก่อน ตอนนี้ซึมยาอยู่
<laughs> ยายังไม่หมดฤทธิ์นะ
<laughs>
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชงโกโก้ให้พ่อบ้านก่อน ให้ปาก็ติดตรงนี้นะคะ โกโก้เป็นเมนูแนะนำเลยนะ ร้อนเย็นนะคะ ได้หมดเลย อร่อยมาก <laughs> เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเสิร์ฟพ่อบ้านกัน น่าจะอยู่ในฟาร์ม <laughs> โกโก้ไม่กล้วย เอาเปล่า เดี๋ยวมาเอาโกโก้ไหม โกโก้มาแล้ว
อ๋อ เข้มข้น อร่อย
แก้วนี้ให้เท่าไหร่คะ
ให้ห้า ให้อะไรเงินเหรอ
ให้เงิน
<laughs> ให้100ไง
<laughs> โว้ว แต่ว่าพรุ่งนี้ขอ3แก้วฟรีๆว่ะ
<laughs>
<laughs> เดินมาถึงในฟาร์มผักแล้วก็เลยไปกินลำไยซะหน่อย มาซื้อกาแฟนี่กินลำไยฟรีได้เลยปะ
ได้เก็บเอง
บุฟเฟ่เนาะ
อืม
<laughs> ซื้อกาแฟ1แก้วกินลำไยได้1อิ่มนะคะทุกคน แวะมาได้เลย โอ้ พวกนี้ก็โตใช้ได้อยู่นะเนี่ย แต่ว่าเป็นบางลูกค่ะ ไม่ได้โตทั้งหมด ข้างบนคือแบบโอ้โคตรดก ดกมากเลย นี่ขนาดไม่ได้บำรุงนะเนี่ย ถ้าเกิดบำรุงนี่จะขนาดไหน หวานยัง
หวาน ใหญ่